ก็มาเจอตรงนี้ สองดอกค่ะเห็ดมันปู ตรงนี้สวยอยู่นะ แม้ว่า อ่ามันจะมีน้อยก็ตามค่ะนี่ สวยอยู่ แล้วก็มีลูกเล็กๆด้วยค่ะนี่ ลูกแต่ว่าไม่เอา คือตอนนี้ก็เดินขึ้นมาไกลพอประมาณนะคะทุกคน นี่ อันนี้ น่าจะเป็นต่อคลิปที่สองของแม่ลินสำหรับเก็บเห็ดวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ดนะคะเพราะเดี๋ยวมันจะยาวไป นี่ค่ะ เจออีกกลุ่มหนึ่ง เวลาตอนนี้เก้าโมงกว่า เดี๋ยวนะเก้าโมงกี่นาที เก้าโมงสิบนาทีค่ะ ก็เดิน ขึ้นมาเรื่อยๆ ขามันใหญ่อยู่ค่ะนี่ เห็ดตรงนี้ชุ่มดีอยู่ นี่ก็มีอีก ดอกเล็กๆค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเดินดูตรงนี้อีกสักพักสิ เดินเวียนวนวนเวียนอยู่แถวๆนี้แหละ มันจะเจออีกไหม เห็ดผึ้งนี่ไม่มีเลยค่ะ ไม่เจอเห็ดผึ้งซากดอกเลย นี่นะคะเวลาเข้าป่าแม่ลินก็จะพกมีด ก็จะมีมีดพกนี่นะคะประจำตัวอยู่ นี่ เวลานี้เราก็พับ เวลาจะตัดขาเห็ดเราก็ดึงออกมา แต่เวลาไม่ใช้เราก็พับเก็บค่ะนี่ ใส่ในกระเป๋าเสื้อ พร้อมใช้งานค่ะ นี่นะ แล้วก็จะมี น้ำเปล่าขวดหนึ่ง วันนี้เอา เอากล้วยมาด้วยลูกหนึ่งแล้วก็ ขนมปัง ขนมปังแผ่นสองแผ่น ตรงนี้มันเงียบจังเลยค่ะมันไม่มีเห็ดอะไรเลย เดี๋ยวเดินกลับที่เดิมดีกว่า กลับทางเดิม แล้วก็ สวยไหมป่า นี่ค่ะทุกคน อยู่ ในป่าคนเดียว นี่เงียบสงบดีจัง เก้าโมงครึ่ง เอ๊ะ เก้าโมงสิบนาทีใช่ไหมเมื่อกี้ เดินอีกประมาณ สิบนาทีก็เอ้ยเดินอีกประมาณครึ่งชั่วโมงก็กลับบ้านแล้วค่ะ ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วนะ นี่ อึบ นี่ค่ะ วันนี้ตะกร้ามันใหญ่นิดนึง <laughs> ก็เลยดูน้อย แต่จริงๆมันก็โอเคแล้วแหละได้ถ้วยนึง มาเดินแป๊บเดียวเองเนาะ มาเดินแค่สองสามชั่วโมงเอง ได้แค่นี้ก็ดีแล้ว เดี๋ยวแม่ดินจะทะลุออกไปตรงนี้ค่ะ ตรงนี้มันจะมี เรียกว่านั่งร้านนายพรานอยู่นะ ตรงนี้ เป็นเพื่อนของสามีนั่นแหละค่ะ มาทำไว้ มันจะเป็น มันจะเป็นลานอยู่ตรง ตรงข้างหน้านี่ค่ะ ตอนนี้ก็เดินข้าม เอ่อ เดินข้ามนั่งร้านของนายพรานมาแล้วค่ะ นั่งร้านอยู่ตรงนี้ แถวแถวบริเวณนี้ ข้ามต้นไม้ล้มมา ตรงนี้ต้นไม้ที่ เขามันล้มเองนั่นแหละค่ะนี่ ล้มเองตามธรรมชาตินั่นแหละ โดนฝน โดน ลม โดนหิมะ นี่ แล้วตอนนี้ก็จะลงไปตรงนี้ค่ะ ก่อนจะกลับบ้านแต่ว่า ตรงนี้มันต้นไม้มันใหญ่นะ มันข้ามยาก มัน ล้มพาดอยู่หลายต้นเลยเป็น เกือบสิบต้นเลยมั้งเนี่ย นี่ จะข้ามตรงนี้ไป เสียงไม้ เสียงไม้ถูกัน สูสีสีกัน เสียดสี นี่ไง ดังออดแอดออดแอดอยู่ มีแต่เสียงลมค่ะ อุ้ย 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 ไปก่อน ไปก่อน ตรงนี้ เสียว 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 นี่ค่ะ ต้นไม้ต้นนี้มันโยกเยกโยกเยกเลยตรง ตรงปลายโน้น ไปก่อน อันตราย ค่อยๆลงค่ะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็น ที่ลาดชัน นี่ คือ ถามว่าใครเขาให้มาเดินป่าเหรอ <laughs> ก็ไม่มีใครเขาให้มานะคะ มา เรามาเองของเรา มาเพราะอยากรู้ไงว่า เห็ดมันมีไหม มาเพื่อพิสูจน์ ถ้าเราไม่มามันก็ไม่รู้ มาคนเดียวก็มาค่ะ ไม่มีเพื่อนมาก็มา นี่ คือ เรารู้แหละเนาะว่าบริเวณไหนที่เราเคยมาอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็จะมา ตรงที่เราเคยมา ก็จะเดินลงไป ค่อยๆลงไปตรงนี้ค่ะ นี่ ก็ ปุ๊บ เดินคนเดียวนี่ก็เอาโทรศัพท์เป็นเพื่อนค่ะ เป็นเพื่อนคุย คุยกับตัวเอง ถือซะว่าคุยกับท่านผู้ชม ในโทรศัพท์ เนี่ยเมื่อกี้ ที่ข้ามขอนไม้เยอะๆอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็เดินมาทางนี้อ้อมมานี่ แล้วก็จะเดินลงไปข้างล่าง นี่ เดินป่านะคะคลิปนี้ ถือซะว่าเดินป่า แล้วกัน เพราะว่าเห็ดมันไม่มี เดี๋ยวจะพาไปเดิน นั่งร้านในพานทางฝั่งนี้นะคะทุกคน อึบ นี่ อึบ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  อึบ อุ๊ย ลื่น ลูกสนไงลูกสนแห้ง เรามัวแต่ดูข้างหน้าไม่ได้ดูทางบางทีมันก็ ลื่นได้นะ นี่ค่ะ นั่งร้านในพรานนี่ไง นี่ นี่ค่ะ แต่ไม่ไปใกล้หรอก เดี๋ยวเขาจะหาว่า เผื่อเขา เผื่อเขาเห็นเราใน ใน YouTube ก็หาว่ามาถ่ายทำไมอะไรแบบนี้ ตรงนี้ลงไปข้างล่างมันก็สูงอยู่นะคะทุกคน นี่ค่ะ ถือว่าสูงอยู่นะ ไม่รู้ว่าข้างในโทรศัพท์นี่จะได้ยินเสียงลมหรือเปล่านะ นี่ตรงนี้ ตรงนี้มันมีเห็ดไอ้นี่เยอะมาก เห็ดหนังแกะ นี่ นี่เห็ดหนังแกะ สวยๆ ดอกนึง แล้วก็ตรงนี้อีกดอกนึง นี่ นี่ค่ะ แต่แก่แล้วเหี่ยวแล้วเน่าแล้ว ตรงนี้อีก ดอกหนึ่งเห็ดหนังแกะ วรินก็จะค่อยๆเดินลงไปตรงนี้ค่ะ ก็จะไปถึง เอ่อข้างล่างแล้ว เดินลงเขามาตั้งนานค่ะไม่เจอเห็ดซากดอก นี่ ตรงนี้ปกติก็จะต้องมีเห็ดมันปูอยู่นะ แต่ว่ามาวันนี้ไม่มีเลยค่ะ ถ้าเห็ดมันปูไม่มีนี่นะ เห็ดผึ้งหวานนี่ไม่ต้องถามเลย ยังไงก็ไม่มีแน่นอนค่ะ โน่นค่ะแม่ลินเดินลงมาจากตรงโน้นเลยนะ โน่นเดินเลาะมาจากทางนี้ค่ะ นี่ทางนี้ทางนี้แล้วก็เดินลงมาตรงนี้ จึ๊บ แล้วก็จะลงไปข้างล่างอุ้ยเดินไวไหม จะลงไปข้างล่างนี่ค่ะตรงนี้ก็เป็นถนนนี่ ตรงแดดแดดนี่ค่ะเป็นถนนแล้ว ก็ วันนี้ไม่ได้เห็ด อุ้ยอะไรนี่ อันนี้คืออะไรอุ้ย อืม เห็ดแห้งแล้วค่ะ จะว่าไม่ได้ก็คงไม่ใช่เนาะอุ้ยอันนี้เห็ดอะไร อ๋อ เห็ดดินแห้งแล้วค่ะ จะว่าไม่ใช่ไม่ได้ก็คงไม่ใช่เนาะนี่ค่ะ ก็ได้ตะกร้านี่แหละ ไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำ <laughs> แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยค่ะทุกคนมาเดินป่าเช้าๆนะคะมาเดินป่าเก็บเห็ดนั่นแหละ ตั้งใจมาเก็บเห็ดแต่ว่าเห็ดมันไม่มีก็ ถ่ายคลิปเดินป่าไปก็แล้วกันค่ะนี่ ก็ไม่มีอะไรอีกแล้วนะคะแม่ลินก็จะเดิน กลับบ้านขอบคุณนะคะที่มา เสียงหมา เสียงหมา คนมาเดินป่าคนมาเดินป่า กำลังว่าจะปิดคลิปแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงหมาค่ะ ก็มาเจอเห็ดดินนี่ค่ะ อุ้ยดอกเล็กก็มี เอาดอกใหญ่ สองดอก ตรงนี้อีกดอกหนึ่งค่ะทุกคน เอาไหมเอาอยู่นะ ก็ เป็นหมาที่เขา พามาเดินนะคะ อ่าน่าจะเป็นหมาตัวเล็กๆนั่นแหละฟังจาก ฟังจากเสียงเห่าแล้วเป็นหมาตัวเล็กๆบ้านข้างๆเรานั่นแหละ เห็นอยู่ เห็นเสื้อแดงๆอยู่ค่ะเดินไป ก็มีหมา น่าจะสองตัวมั้งหมาตัวเล็กๆสองตัวค่ะ มันก็คงได้ยินเสียงเราคุยนั่นแหละหมานะมันได้ยินเสียงในป่ามันก็เลยเห่า นี่ นี่ข้างล่างค่ะทุกคน ไปแล้วนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ แม่ริน Rin Switzerland ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ